คนฟังเอ๋ย องค์พระธาตุพนม ตั้งอยู่ภูกำพา คนศรัทธาหลายคนสร้างหลายเจ้าเมืองร่วมสร้างก่อสร้างบรรจุหัวอกพอธาตุอุรังคเจ้าองค์เอานอพุทโธ สูงสวยงามสง่าโกได้โชคามหาคุณบุญของเฮา ชาวพุทธได้กราบกรานบูชาไหวทั้งลาดรัฐทั้งไทยลาวหลายคนสร้างธาตุพนมนั้นเก่าแก่เป็นเสาหลักแก่นแท้ฟังแน่นแก่นบุญพี่น้องเอ๋ย ตุงคาวาลีซื้อนี่ยังบอกคุณว่าเป็นสิ่งแนวใดใครได้ยินจังเข้าใจว่าเป็นผู้ดินล้วนผู้ชักชวนหนึ่งเดียวได้ให้ขุดดินมาสร้างก่อผู้ไปเห็นกะงึดงอเอาดินสร้างก่อผู้พระอาจารย์สมภพเป็นผู้คิดไขหูมีเพียงหนึ่งในโลกาเจตนา ความหมายก็ขยายให้เห็นได้ด้วยศรัทธาหวังเพื่อให้ชาวพุทธไทยได้มีส่วนสร้างภูเขาดินล้วนล้วนเอาไว้ใหญ่โต ให้ไปเห็นก็ห้องโอศรัทธายิ่งจริงใจ ได้พากันส่งเสริมต่อเติมจนเห็นได้คนหลั่งไหลไปโหมเต้าเอาพืชพันธุ์ต้นไม้ได้พร้อมใจปลูกหญ้าแฝกจำแนกปลูกแต่ละต้นมีไว้สง่างามสร้างเป็นทางแหล่งน้ำร่องลึกเวียนวนเป็นเหตุผลเพื่อกันเสาะสร้างเป็นลานปูนไว้ยามน้ำไหลลงพื้นเห็นคืนงามหนาแนมส่องวันปลูกหญ้าปลูกป่าญาติธรรมพี่น้องหลายล้นนาสะอ่อนมาเป็นกุ้มเป็นก้อนทั้งลูกเล็กคนชราให้กระปาถนาความศรัทธาเพียงหอมปลื้มปีติยินดีน้อมฮักแพงหอมหอมพำศรัทธาไทยทุกไฟคำแหลงเงินคำซอยหนุนอนาคตข้างหน้าพุ่นได้สั่งก่อองค์เจดีย์บนยอดเขาตุงคาวารี แห่งองค์พุทโธเจ้า บรรจุพระบรมมาสารีริกธาตุองค์เงาศาสดาในแดนทินดินแดนป่าแห่งนี้มีไว้ให้กราบกรานเจตนาอาจารย์ท่านไก่สีมอเป็นความจริงสิ่งที่หมายใจหวัง ไก่สิเป็นจริงแล้วเปรียบคือดวงรัดแก้วแววประกายใสซองพลังศีลพลังธรรมพลังญาติพี่น้องประคองสร้างห่วมกันให้อยากไปเบิ่งนั่นเชิญทุกท่านด้วยยินดีผู้เขาดินตุงคาวาลีอยู่ที่คำตากาวัดไตรสิกขาทาลามาลาตารามถามคุณลุงคุณป้าใกล้บ้านฝั่งตำบลแพทย์อยู่กลางแดดป่าลง มโค้งทงนาห้าสิบไร่ประมาณว่าหลายสิบเมตรคือความสูงไปจุงมือถือแขนท่องแดนผู้ดินล้วนจึงเชิญชวนทุกตัวนาศรัทธาไทยใจสูงส่งใจประสงค์ก่อสร้างเจดีย์ไว้อยู่เทิงจากดินแดนทินเวิงกลายเป็นป่ามีภูเขาย้อนปัญญาอาจารย์เฮา ผู้คิดไกลใจตั้งเป็นพลังอันสูงค่าเป็นพลังอันสูงยิ่งเป็นความจริงอันล้ำค่าสร้างบรรจุธาตุสัมมา ศาสดาพุทธเจ้า องค์เงานอพุทโธ ภูเขาดินตั้งเด่นโกโชคาศรัทธาคุณด้วยพลังผลบุญ จึงเกิดคุณเห็นได้หวังต่อไปในวันหน้าเชิญเฮามาชูเสริมทรงแจ้งศรัทธาโดยตรงคนละเล็กละน้อยคือฝนย่อยหลังลิ้น แดนดินทำแห่งนี้สิเป็นแหล่งแสวงบุญได้ก่อทุนเสริมปัญญาพัฒนาใจตั้งโฮมพลังกันไว้ฝังจิตใจในศาสตร์พอหลักคำสอนทุกๆข้อจงย่อไว้ แม่นใส่เสียนใจเพียรทำ โอ้ยนอ สู่คน เด้อ